สวัสดีครับพบกับผมนะฮะมาเนโกะนะฮะวันนี้ผมมาเดินเล่นที่คลองโอ่งอ่างนะครับคือวันนี้มาทำธุระแถวนี้ครับก็เลยแวะเดินถ่ายวิดีโอไปด้วยเขาเรียกว่าอะไรถ่าย vlog ใช่ไหมแล้วก็ เป็นคลิปแรกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะฮะเสียงอาจจะมีรบกวนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นสะพานเหล็กเก่านะฮะผมก็มาเดินเล่นแต่เด็กๆอ่ะจะบอกว่ามาเดินดูอะไรเรื่อยเปื่อยเนอะสมัยนั้นนะฮะแล้วก็ อันนี้ผมมาจากฝั่งที่ว่าถ้าไปตรงนู้นนะฮะตรงทางขวาจะเป็นคลองถมนะฮะซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้เขาจะเรียกว่าสะพานเหล็ก1สะพานเหล็ก2อะไรตรงนี้นะฮะซึ่งบริเวณนี้เนี่ยผมก็จะซื้อของแถวๆนี้นะครับจะมีร้านประจำร้านขายเกมร้านขายโมเดลพวกรถทามิยาประมาณสะพาน2สะพาน3เนี่ยนะครับ ก็ เดินเรื่อยๆนะฮะซึ่งมันจะตรงไปยาวถึงตรงนู้นเลยฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นก็จะไปตรงเมื่อก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ มือลิคิงอ่ะนะฮะปัจจุบันมันก็ไม่มีแล้วกลายเป็นเมกาสะพานเหล็กนะครับ เนี่ยผมก็จะมาเดินแถวๆเนี้ยนะครับ <laughs> มาเดินแล้วก็ย้อนวัยนะฮะซึ่งปัจจุบันก็ไม่มีบรรยากาศแบบนั้นแล้วนะครับ นี่ฮะปัจจุบันก็มีศิลปะตามฝาผนังกำแพงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมมาเดินวันจันทร์กลางแดดด้วยนะซึ่งร้อนมากสู้ชีวิต <laughs> นะฮะ ก็โอเคไม่มีคนครับเนี่ยไม่มีคนก็เลยไม่ค่อยเขินอายสักเท่าไหร่ด้วยนะฮะปกติเป็นคนขี้อายครับพูดน้อยนะฮะแล้วก็ เดินคนเดียวแบบนี้ก็เลยรู้สึก ไม่อายสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อนคือปัจจุบันเขามีห้างร้านตรงนี้ซึ่งผมยังไม่เคยเข้าไปเลยนะตรงเนี้ย นะฮะ เขาก็เหมือนกับคล้ายๆเป็นพวกย่านสะพานเหล็กเก่าที่เขายังมาตั้งแถวนี้หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะฮะไม่เคยเข้าไปครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกร้านขายของเล่นอยู่นะฮะผมไม่เคยเข้านะครับ โอเคมีลายตัวการ์ตูนเยอะไปแยะไปหมดเลยแบทแมนล็อกแมน <laughs> นานๆทีมาเดินครับนะพอดีมาทำธุระแถวนี้ก็เลยลองถ่ายสนุกๆดูนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราลองเดิน ไปข้างหน้ากันนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาจะสุดปลายทางสะพานแล้วนะครับซึ่งถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นพาหุรัตน์นะฮะ โอเคเดี๋ยวเดินออกไปตรงนี้ก็จะเจอเมกาสะพานเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมกาสะพานเหล็กนะฮะซึ่งวันนี้ผมคงจะไม่ได้เข้าไปนะฮะเพราะว่าต้องไปทำธุระให้เสร็จก่อนกว่าจะเสร็จก็ เย็นแล้วอ่ะนะฮะก็กลับบ้านเลยนะครับ ส่วนไอ้ตรงโดเรมอนตรงนั้นนะฮะตึกนั้นนะครับเห็นไหมเอ่ยนั่นนะฮะตรงนั้นเนี่ยเป็นตึกเมื่อก่อนเขาเรียกว่าตึกพิลมนะฮะ ร้านประจำของผมก็เมื่อก่อนก็จะเป็นร้านลุงจูที่อยู่ในตึกตรงนั้น นะฮะปัจจุบันลุงแกก็ยังขายอยู่นะฮะสามารถแวะเวียนมาอุดหนุนกันได้นะครับครับวันนี้ก็ มาทักทายแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะนี่ฮะด้านหลังเป็นเมกาสะพานเหล็กซึ่งวันนี้ไม่เข้าครับไม่เข้าจริงๆนะฮะโอ้เดี๋ยวต้องไปทำธุระให้เสร็จก่อนนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำคลิปแนวนี้อีกหรือเปล่า <laughs> โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย